เฮ้ย มา มาดูกุ้งกันครับ กุ้ง นี่ทอดแหข้างตลิ่งนี่ดูมีกุ้งด้วย มีกุ้งด้วย ดูดูดูอืม นี่ไงจะบวยจะบวยหางแดงเลย นี่นี่ ครับจะบวยครับ โอ้โห อืม นี่เลยนี่ตวงโอ้ยปลาบานเลย อืม ปรากฏเพียบเลยครับนี่โยนไปโคมเดียวเนี่ย โอ้ โหดูกุ้ง สวยๆเลย โอ้โห มีทั้งปลากดทั้งกุ้งเลยครับเนี่ยโยนตรงนี้เอง หน้าชายตลิ่งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกที นี่ นี่โยนไปสามทีแล้วดูกุ้งออกมาบานเลย ได้กุ้งมาเพียบเลยครับ นี่ดูกุ้ง อืม บานเลย อ๋ออุดมสมบูรณ์ ตัวเล็กปล่อยไว้นะครับตัวเล็กปล่อย โอ้โห ตัวเล็กก็ปล่อยไว้ครับโยนไป อืม เติบโตครับตัวใหญ่เก็บไว้กิน อ่าเดี๋ยวมาดูอีกมาดูอีกมาดูอีกนี่ดูดูดูกุ้งเพียบเลย เห็นกุ้งไหมกุ้งบานเลยครับโอ้โห อืมแน่นอนจริง มา เมื่อกี้ทอดซ้ำไปสามทีนะตรงนี้ สามทีแล้ว ก็คิดติดมาเรื่อยครับทีละสี่ห้าตัว สามสี่ตัวสี่ห้าตัว อันนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามที่เดิมเลยครับไม่ได้ขยับไปไหน ดูดู เล็งเล็งแล้วครับเล็งแล้วเล็งแล้ว เล็งหมายเล็งหมาย แวบเขาให้อ๋อ อันนี้ไม่บานเลย ไม่บานเลยอ่ะดูไม่บานจะได้กุ้งไหมดูไหมไม่บานเนี่ย มาไหมมาไหม ไม่มีโดดเว้ยอันนี้ ทีนี้ไม่มีโดด เมื่อกี้ก็โดดสวนขึ้นมาเลย อ่ามีแล้วมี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 มาตัวครับมีมาแล้วมีตัวแล้ว เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มีมาตัวละ อ่าอุ้ยปลาบานเลย น่ะไหนเมื่อกี้อยู่ข้างบนนี่นี่อยู่ข้างบนนี่นี่นี่กุ้งกุ้งกุ้ง อ่า ปลาจวดปลากด เมื่อกี้เห็นกุ้งมาตัวเดียวนะครับทีนี้เห็นกุ้งมาตัวเดียว อืม ต้องย้ายที่ นู่น โอ้ย ไปยกมาใหม่แล้วครับ ยกมาใหม่ตรงนู้นเห็นผมเห็นกุ้งแวบๆนะ อ่ามาอีกแล้วมีกุ้งอีกแล้วอืม ได้กุ้งเยอะ กุ้งบานเลย เออเนี่ยดูเลย เนี่ย กุ้งเพียบเลย
แล้วคืนนี้มัน
อืมเนี่ย กุ้งบานเลย
หลังไข่เลยอ่ะ
อืมหลังไข่
แล้วคืนนี้หวาน
เทบวยกุ้งขาว
ขึ้นที่หนึ่งมั้ง
ไม่ใช่เนี่ยมันมันมาตอนน้ำขึ้นเว้ยเนี่ย โยนทีสามสี่ตัวสี่ห้าตัว
วาง
ตัวเล็กโยนทิ้ง แมงกะพรุนแมงกะพรุน เนี่ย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 ตัวแดงแป๊ดเลย กระบวย ไหนว่ามาดูเว้ย
โอ้ย
ดูเว้ยนี่นี่ โอ้ย
สดๆจากเลยแกะเคี้ยวเลยปะ
<laughs> โอ้ยในอีกตัวอ่ะอืม
อืม
นะ
เราตัวนี้เต็ม
เออตัวสวยเลยตัวกำลังสวยเลย
แล้วตัวนี้หวานมากมันขึ้น
เออ ไอ้สี่ห้าทีนี่รอไป เยอะนะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยเราดักโง่เขาจะเข้ามา
อืม
ไอ้โง่
เออ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ขยับไปไหนโลดโยนอยู่เงี้ย ฮะ
เฮ้ยยังไงตกน้ำไหม
<laughs> อ่ะมาดูนี่ เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกที เอาให้บานเลยให้กลมเลยนะ ให้กลมเลย <laughs> ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้โยนเลยว่ะเนี่ย โยนยัง ยังเลยเนี่ยเดี๋ยวโยนงี้เลยอย่างงี้เลย เออ มาเดี๋ยววันนี้เออ อืม เอออย่างงู้นเลย อืม โอ้บานดีเว้ย นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แมงกะพรุนเฮ้ยปลาเฮ้ยอะไรวะโอ้โหนึกว่าปลา มาแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะเฮ้ยกุ้งนึงอะมาแล้วโดดขึ้นมาแล้วครับโดดขึ้นมาแล้ว โอ้โหเฮ้ย ไม่พลาดเลยนะกุ้งไม่ไม่พลาดเลยสักที บานเลยนี่วะบานเลยกุ้งเพียบเลย อุ้ย ใช่เปล่า เออนู่น นู่นอืม เป็นไงอะ โอ้โหแน่นอนจริงเฮ้ย โอ้โห หน้าดองปลาเนอะ ตัวกำลังดองเลยนะ อืม โอ้ยแกงส้มโอ้ย <laughs> เออ เฮ้ยโดดลงไปแล้ว เฮ้ยโดด
อะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ
ประจวดได้อร่อยนะโอ้โหทอด โอ้ โหยิงยิงมันเนี่ย ปูใบปูใบ เฮ้ยมีกุ้งกุลาด้วยเหรอใช่ป่ะ ไม่ใช่ กุ้งกระเปาะ กุ้งกระต่อมอ่ะ โอ้ยมาเยอะมาเยอะ โอ้หลายตัวกุ้งเยอะทีนี้ หลายตัวเลย อืม อืม โอ้ ได้เยอะครับ กุ้งได้เยอะเลย ทีนี้ห้าหกตัว อืมมีกุ้ง หลายอย่างเลยทีนี้ โอ้ย จะบ๊วยกุ้งขาว มีกุ้งนี่นะครับกุ้งกระเปาะหรือกุ้งกระต่อมนี่แหละอืม โอ้เยอะเยอะเยอะ แจ๋วแจ๋ว อืมแต่มีมีขยะลอยๆนะ เหมือนกับน้ำขึ้นนะน้ำขึ้นหัวหัวน้ำขึ้นเนี่ยมันก็มา คงจะมาขึ้นมาแบบตามน้ำขึ้นมาเพราะน้ำมันร้อนอ่ะ อืม โอ้หากินง่ายดีครับหากินง่ายเลย หน้าท่าหอยนี่เองนะครับ เนี่ยโยนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้โลละ ทีสี่ห้าตัวเมื่อกี้ขึ้นมาได้ห้าหกตัวนะ เนี่ยห้าหกทีผมเห็นเนี่ยหลายสิบตัวละเป็นหลายสิบละ ยี่สิบสิบตัวน่าได้ละตอนนี้ โอ้แจ๋วเลย นี่เป็น คลองสรรพสามิตนะครับคลองสรรพสามิตหรือคลองใหม่นะครับพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นไงฮะหากินหน้าบ้านเลยครับผม หากินกันหน้าบ้านเลย ยุคนี้นะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไปซื้อ <laughs> หากินยากครับยุคโควิด ทอดแหหน้าบ้านนะครับ เอาละ บุ๊บ โอ้ โอ้น่าจะมีนะ น่าจะมีอ่า ว่าเห็นมันบุ๊บขึ้นมาทิ้งไม่รู้ใช่กุ้งหรือเปล่า กุ้งหรือปลาไม่รู้บุ๊บขึ้นมาทิ้ง เดี๋ยวมันล้นกันทิ้งมันล้นไงทิ้ง อืม ลุ้นครับลุ้นว่าจะมีไหมทีนี้ เพราะมันซ้ำหลายทีครับโยนซ้ำมาหลายมีแล้วครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วดีดแล้วดีดแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหดีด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  ดีดโป๊เปี้ยโป๊เปี้ยเลยอืม มาแล้วมาแล้วเห็นเห็นแล้วหนึ่งแล้วล่ะ อืม โอ้ โอ้เห็นเห็นแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่รู้ข้างล่างมีอีกเปล่าเฮ้ยสองตัว ไหลลงมาสองตัวแล้ว <laughs> นี่นี่สองตัวนี่นี่อืม อืม เฮ้ยปลากุเลาปลากุเลา ปลากุเลา อ๋อไอ้ที่พึบเมื่อกี้ใส่ตัวนี้แหละ โอ้ยนี่นี่หล่นมานี่แล้วสองตัวแล้วข้างล่างครับนี่ โอ้นี่นี่ นี่ นะตัวสวยเลย นะนี่อีกตัวโอ้ โอ้ได้เยอะ ได้เยอะได้เยอะ นี่มาอีกแล้วโอ้บาน
သူများ ရတော့
กุ้งทั้งนั้น นู่นอีกเอ้ยหลายตัวเว้ยมีกุ้งกระเปาะเยอะ
嗯，
สองสามตัว อ่ะ
သူကြောကွာတယ်
อ่า
嗯，对，
เนี่ย เนี่ยโอ้ เพียบเลย
嗯，哎，白来了，
เพียบเลยอ่า
ရေဘ ဝဲ
กินเปล่าแมงกะพรุนอ่ะ
လူ
<laughs>
哎，那
เออ
个来那么东西对呢，
อ่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยดู โอ้เนี่ย
说说的。
โอ้โห สดๆเลยนะ โอ้ นี่อีกนี่อีกนี่อีกเออ เนี่ยอืม
别别别别，多少没养吗？啊？咋了？
อืม เออ
养了？
อืม
你你过你你回来了？啊？不让来的。
โอ้
好啊。
โอ้ โอ้โหเพียบ โอ้โหเยอะเลยครับ ได้กุ้งมาเยอะเลยโอ้โหนี่เราพูดถึงจริงๆนี่แค่นี้นี่ พอกินแล้วเนี่ยสำหรับครอบครัวหนึ่งนี่เยอะเลยครับ แค่นี้ก็พอกินแล้ว หากินง่ายนะหน้าบ้านเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนเห็นไหม โอ้โห ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เรียบตอนนี้ <laughs> โอเค มาดูกุ้งแค่นี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิในการหานะครับ สำหรับพระเอกของเรานะครับโยนกุ้งหน้าบ้านตรงนี้เอง โอเคเจอกันใหม่โอเค ได้ทุกทีเลย นวดเต็มเต็มแล้ว โอเคครับ ไปแล้ว